ลาลาสุตาสุมา ไปฟังบัลลังก์จ้า ฟังบัลลังก์จ้าให้เป็นสตาร์อย่าลืมสัญญาบอสแฟน เจอผู้แฟนจะเคียงคู่เคียงข้างตามแผนให้น้องอยู่แค่ซุปเปอร์สตาร์ไปฟังบัลลังก์จ้า ฟังบัลลังก์จ้าแน่ไม่รู้ตาแต่ไม่พนายิ้มเป็น ชูแม่เชียร์แค่จะร้องเพลงให้สุดแรงจะเป็นแฟนซุปเปอร์สตาร์เป็นซุปเปอร์แฟน
ซุปเปอร์สตาร์ เกิดมาเป็นซุปเปอร์สตาร์ มาเป็นซุปเปอร์สตาร์ มันมีซุปเปอร์สตาร์ ซุปเปอร์สตาร์
ครับ ขอน้ำก่อนได้ไหมครับ
อยากได้ตารางงานเป็นอัปเดตหน่อย
ก็จะมีพรุ่งนี้นะคะที่
ครับ
school tour นะคะ
ที่โรงเรียนอะไรที่โรงเรียนอะไร
เดชาสี่
โรงเรียนบดินทร์เดชา4ครับ
Yes sir แล้วก็สามารถติดตามตารางงานต่างๆได้นะคะ ที่ช่องนิวคันทรี่นะคะ กดดัน
พี่เอ็ม
ครับ
สอนแบบตอนเด้งเด้งเด้งอ่ะเราจะสอนยังไง
ไปไปมา คนนี้เขาประมาณ
เขาไม่ได้
มีมันเลื่อนเร็ว เมื่อไหร่พี่เอ็มจะมาสอนคะฮะ
ไปเรื่อย
อ๋อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พี่อาบอกว่า เอ้ยเอ้ยอาบอกว่าเพลงแรก
เพลงแรกวิวไม่ขึ้น
ค่ายเขาจะออกเพลงสองให้คุณเองปะเนี่ย ง่ายหลังไปเลยตอนนี้ ชอบมากฟัง
นะเพลงกำลังทำงานครับผม
ใช่ใช่กำลังทำงานครับ
หลังบ้านอาจจะยัง
นั่น พี่เอ็มสอนเด้งเด้งเด้งมีค่ะ พี่นัตตี้เขาส่งเพชรมาด้วยมาเร็ว
นี่นี่จริงๆดังๆเนี่ยนัตตี้เนี่ยพี่นัตตี้เนี่ย
ชัดเลยชัดเลย
เมื่อกี้เราเต้นไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่น้องเขาบางคนไม่รู้ไงมันเด้งไง
บางคนเขาเพิ่งเข้ามาไง
มันก็ต้องเต้นคู่ป่ะ
ใช่ใช่
กีตาร์ด้วยเนี่ย
อ้าวกีตาร์ด้วยเหรอ
สอนพวกด้วย
ก็สอนข้างหน้า
ใช่อันนี้สอนแรปไปแล้วก็เป็นตินตินป่ะ
อันนี้พี่คิง
ที่เด้งๆกับพี่อ่ะ
อืมใช่ใช่
เอาเดี๋ยวเด้งเด้งเด้งใช่ป่ะติน
ใช่ใช่ต้องเป็นตีน
ใช่ป่ะล่ะ
อะไรนะ
มันเป็นเต้นมันเป็นเด้งคู่เอ้ยเขาจะเต้นเอวหวานมาอยู่ด้วยกันทำไมอ่ะ
เอ๊ะหรือว่าเราจะไปลองเต้นท่อนนี้ไหม
อะไร
อ๋อ
ปัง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 
ไม่ใช่ครับ
ปังอ่ะ
มันเด้งมันสื่อถึงที่สุดแล้ว
นะ
ยังไง
มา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 
ไปเลยไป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 
เลย
แต่ละคน โอ้ยแก่แล้วครับ มาทุกคน
I love TikTok I
เด็กเป็นดาวแซนเอาโดดเด้งนะครับทุกคน ดูดู
I love TikTok very much. I love TikTok very well. TikTok is the best application in the world.
มาเริ่มจากนี้ครับ เด็กเป็นดาว
TikTok
จะได้เป็นดาว stand out โดดเด้งเนี่ยตั้งหลักแบบนี้นะครับ แล้วตอนเด้งเนี่ย หลักต้องมั่นคงเราต้องย่อ
ย่อ
แล้วเด้ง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 เหมือนพี่นะ
อ่า
ถ้าไม่ย่อเนี่ยมันจะไม่ไป
โอเคแต่หันแบบด้านข้างหันด้านข้าง เออ อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
จะดูแปลกๆ
เขาจะได้ดูไง ไม่ก็มองไปทางนี้มองไปทางนี้ กล้องทางนี้
โอเค
ไม่กล้องคือ
เฉียง45เหรอ
ไม่ตรงตรงอย่างนี้เลย เพื่อนคือกล้อง เพื่อนคือกล้องมา ไม่งงไม่งงเพื่อนคือกล้อง นี่
ให้ได้หันหน้า
เออหันหน้าไปหาเพื่อน
เพื่อนกูกล้อง
มา
นี่ครับ 5 6 7จะได้เป็นดาว stand out เด้ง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 เย้
ฟังอยากร้องเป็นซุปตา
เกิดมาเป็นซุปเปอร์สตาร์
เอามาเป็นซุปเปอร์สตาร์ ต้องเป็นซุปเปอร์
ฮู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 ซุปเปอร์สตาร์ประมาณนี้ครับ
เออ
อันนั้นสอนใช่ไหมยังไม่ได้เต้นจริง
อันนี้สอนนี่สอน
สอนตอนนี้ต้องเต้นจริงนะ
ไม่เห็นสอนเลย
ใช่ก็ลุงมดเป็นคนพูดนะ
แล้วเมื่อกี้
ลุงมดพูดนะ อ่ะลุงมดเป็นคนพูดละ
แล้วผมจะไปทำอะไรได้
5 6 7 8
จะได้เป็นดาว stand out เด้ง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 เย้
อยากร้องเป็นซุปตาร์
เป็นซุปเปอร์สตาร์ เป็นซุปเปอร์สตาร์
มันจะมีซุปเปอร์ฮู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 ซุปเปอร์สตาร์
เกิดมาเป็นซุปเปอร์สตาร์
เอ้าเต้นจบเพลง
ซุปเปอร์สตาร์เฮ้ย
มันจะมีซุปเปอร์ฮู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 